อะไรคะ เอาลูกชิ้น หนูจะเอาลูกชิ้น ลูกชิ้น ลูกชิ้น ลูกชิ้นอยู่ไหน ลูกชิ้นอยู่ไหน ลูกชิ้นของหนูอยู่ไหน เอาอะไรคะ เอาอะไรคะ สตอรี่มาก สตอรี่เหมือนใครวะ หนูสตอรี่เหมือนใครคะ ดูนู่น ดูนู่น
วีอาร์ยิ้มสวยๆลูก
วีอาร์
วีอาร์บอก
รักทุกคนยกเว้นแม่ สาว สาวใหญ่ที่รักทุกคนยกเว้นแม่ สู้นี่ก็ไม่ได้แน่ แรมโบ้ค่ะ
โมรักทุกคนที่มีน้ำกิน
แรมโบ้ค่ะ หนูรักทุกคนที่มีขนมอยู่ในมือค่ะ กิ้ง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  อ๋อกิ้งกิ้งกิ้ง พอแล้วพอ